สวัสดีครับป๋าโกสุริโยบ้านท่าครับพี่น้องครับ เกิดปัญหาลื่นครับ มื่นขีดตม ทีมงานสาวหน่อยเฮากำลังจะเข้ามาเก็บฉากครับรถฉากครับพี่น้องครับ รถฉากรถฉาก มาแล้วว่ารถไถ มีแต่รถไถไม่มีคนขับ เอาเลื่อนเลื่อนเลื่อนแต่ว่าก็เขาได้แล้วพี่น้องครับ โอ้ จัง จัง ครับพี่น้องครับโอ้ แม่แม่ เอา ไปแล้วเนี่ย หน่วยอ้วน หน่วยอ้วน รอให้แห้งกับบ่ไหวครับอย่ามาทันงานบ่แห้งดอกมื้อนี้ ใส่รถไถดึงออกดึงเข้าเอาละมื้อนี้ครับ ลื่น สำคัญตอนถอยเข้า อุปสรรคในการทำงาน รถฉากต้องเข้ามาเก็บฉากก่อนครับพี่น้องนะครับ รถฉากต้องเข้ามาเก็บฉากก่อน ฉากพ่อหน้า ใส่รถดึงใส่คนดึง บ่จมแต่ว่าฟรีครับ นี่ครับกำลังทำงานกันทีมงาน ต้องได้รอละ รถไถต้องทาทาคนขับ <laughs> ครับพี่น้องครับรถไถมาแล้วพี่น้องครับ ได้ลากได้จูงเขา ถอยเข้าไปครับ แทบสิ แทบสิทุกทุกขั้นแหละผมว่าได้ถอยได้ลากเข้าไปเพราะว่ามันลื่น ลากออกลากเข้าแท้แล้วมื้อนี้ รถ พ่อใหญ่วัน พ่อใหญ่วันมาเอาโค้งทัด รถจากเข้าไปได้แล้วคันหนึ่ง มึงว่าเราสิถอยเขาได้บ่พ่อใหญ่วัน สิเอาส่ำใดสิเอาเขาเลิกส่ำใด ตมขี้ตมพี่น้อง เอา กำลังใจให้กัน สุกบ่ สุกได้ดันบ่พี่น้องบัดนี้ พัฒนาขวางลื่นครับ มันบ่มีแห้ง เดินหน้าก็บ่ได้ถอยหลังก็บ่ได้ ลื่นแล้วลื่นแล้วรถไถอย่างเดียวแล้ว ใส่วิใส่ใส่วิธีใดครับรถไถ มันลื่นพี่น้อง นี่แหละปัญหาศิลาซาสำหรับวันนี้ เที่ยงสิลือแล้วบ่เนี่ย พี่น้องไปดังไปดึงคันนั้นเขาอีกบัดนี้ คือสามคันนี่ต้องเข้าก่อนพี่น้องครับรถฉากสองคันครับรถพยาบาลต้องเข้าก่อน อยู่ครับมีคนอยู่ อยู่มันก็แห้งเบิดตั้งแต่อยู่รถนี่แล้วหรือเวทีสิมีแห้งหรือวะ <laughs> เอา มาลากรถพวันต่อบัดนี้หลังจากลาก รถ ตะหนุ่ยแล้ว อืม อืมคันนี้รถไฟครับพี่น้องครับรถชุดไฟรถจอมอนิเตอร์ครับ รถจอใส่เวทีโคตรใหญ่เอา ยกไกลแน่ครับ นี่มันกำลังหา แนวดึงอยู่ ลากแล้วครับเริ่มดึงแล้วครับพี่น้อง แต่ว่ามันก็ได้ใส่แห้งบ่หลายดอกครับมันบ่ได้ติดลมมันลื่นซื่อๆนี่ครับดึงนิดเดียวมันก็ไหลแล้ว ครับดึงนิดเดียวก็ไหลแล้ว แต่ว่าบัดถอยเข้าก็สิลื่นอีก เอาพี่น้องครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องครับคลิปนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้แหละครับ จะย่ำใจสิแล้วครับเป็นกำลังใจให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ